ความสุขของมู่หลานกับสมศรีนะคะ ดูเขาเล่นกัน อืม ตอนที่เขารักกันเขาจะเล่นแบบนี้ค่ะ อ่า มู่หลานก็เล่นกับสมศรีน่ารักนะคะ นั่น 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 มู่หลานเลยชอบเล่นกับสมศรี มูลี่นั่งดูค่ะ เช้าเช้านะคะบ้านเรา ดู ดูมัน <laughs> มู่หลานอย่าเล่นแรงๆอ่ะลูก เออ ความสุขของลูกบ้านนี้นะคะ โอ้โห สมศรีจะไม่เล่นแล้ว มู่หลานก็ยังจะเล่นอีก อ้าว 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 เช้าเช้าอากาศดีๆ อ้าว อย่าเล่นถุงเลยลูก อ้าว ไปละ น้องไม่เล่นด้วยแล้ว สมศรี สมศรีก็อยู่โน่นนะ มูลี่มาเล่นกับแม่นี่มา ส่วนคุณแม่ก็ปั่นจักรยานไปสิคะ ขาไม่แข็งแรงต้องปั่นเยอะๆ เช้าๆของเรานะคะ อากาศดีดี บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก อืม ชีวิตนี้ หาความสุขที่ไหนได้เท่า สมศรี มูลี่มูหลานก็เล่นกันอยู่ในบ้าน <laughs> อากาศดีๆกับชีวิตบ้านๆ ความสุขของคุณแม่ วันละสิบยี่สิบนาทียังดี แม่อ้วนมาก เดินจะไม่ได้แล้วค่ะ